สวัสดีครับผมลีโอจากช่องปักจิ้ม Channel นะครับ วันนี้ผมก็เตรียมมาจะแยกต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไม้มงคลชนิดนี้คืออะไรครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอไม้มงคลไม้ประดับชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าหมากผู้หมากเมียนะครับ ต้นหมากผู้หมากเมียนี่นะครับ เป็น ไม้ประดับไม้มงคลชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกกันมากกับบ้านนะครับ ไว้ตกแต่งสวนตกแต่งบ้าน สีสันสวยงามเหมาะในการจัดใส่กระถางตามมุมบ้านต่างๆ หรือว่าปลูกตามสวนต่างๆ สวยงามนะครับเขาจะเป็นต้นตรงลำเดี่ยวขึ้นมานะครับ อ่านะครับเขาจะออกเป็นข้อๆชั้นๆชั้นๆตามอายุของเขานะครับ ขึ้นไปเป็นข้อๆชั้นๆ อ่าแล้วลำต้น สักตรงกลางลำต้นเนี่ยเขาจะเป็นแบบอุ้มน้ำนะครับ เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นไม้อุ้มน้ำเนื้อแข็งนะครับนะฮะ แข็ง แล้วเขาจะออกมาเป็นหน่อนะครับ เป็นตรงออกมาแล้ว ก่อให้เกิดเป็นพุ่มสวยนะครับ ลักษณะใบนะครับ ใบเขาจะออกสลับรอบของลำต้นนะครับนี่ฮะ ไปเรื่อยๆนะครับนะฮะแล้วก็จะมีก้านเป็นร่องนะฮะแล้วก็ออกมาเป็นลักษณะใบเรียวแหลมยาวนะครับนะฮะแล้วก็จะมีเส้นก้านทะแยทะแยงข้างเป็นเส้นๆถี่เลยครับออกนะฮะของใบนะครับ เขาจะมีหลายสายพันธุ์นะครับใบตัวนี้จะเป็นใบสีค่อนข้างที่เป็นสี แดงเข้มหรือเลือดหมูอมม่วงๆนะครับ นะฮะ นี่ครับดูครับเนี่ยสีออกจะเป็น สีเลือดหมู สี แดงเข้ม หรือสี ม่วงๆเข้มๆนะครับ ผสมนะครับ ลักษณะดอกจะออกมาเป็นช่อนะครับนะฮะ ดอกจะออกมาเป็นช่อแล้วจะมีเมล็ดนะครับนี่ครับเมล็ด เขาจะเพาะด้วยเมล็ดได้นะครับนะฮะดูจากนี้ครับเป็นเมล็ดครับเพาะด้วยเมล็ดได้ โรยตรงพื้นก็เดี๋ยวก็ขึ้นครับ แล้วก็ลักษณะของช่อดอกนะครับ เขาจะออกมานี่ฮะ ออกมาตรงซอกของก้านใบเลยนะครับนี่ครับนี่ฮะ นี่ครับ อ่าความสูงของต้นนะครับ ก็อยู่ที่ดินนะครับอ่าถ้าดินร่วนซุยดินน้ำชุ่มชื้น เขาก็สูงได้ประมาณ สามถึงสี่ เมตรแล้วนะครับดูดิฮะอันนี้เกือบสามเมตรแล้วนะครับ แต่ถ้าดินแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยชุ่มชื้น ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เขาก็อยู่ประมาณไม่เกินสองเมตรนะครับ ลักษณะดินที่เขาชอบนะครับ เขาเป็นต้นไม้ที่ชอบดินร่วนนะครับ หรือดินร่วนปนทรายนะครับ เพื่อจะ สะดวกในการ แตกขยายรากนะครับนี่ฮะดินร่วนปนทรายนะครับ แล้วก็ชอบ ไม้เป็นไม้ที่ชอบความชื้นหน่อยๆครับอุ้มน้ำชื้น เราสามารถปลูกได้รดน้ำได้ทุกวันก็โตงามนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นว่าทำไมมันสูงใหญ่มาก เพราะว่าผมปลูกไว้อ่าหลังห้องน้ำที่สวนนะครับเนี่ยฮะแล้วก็มีความชุ่มชื้น ดีนะครับ แล้วก็ขึ้นสูง และตรงนี้เป็นที่ที่ร่มเย็นด้วยนะครับ เป็นไม้ที่ไม่ได้สู้แดดจัดๆนะครับ เพราะเป็นไม้ไม้ที่ชอบแดดลำไรนะฮะโดนแดดจัดมากๆใบเขาจะไหม้อย่างนี้นะครับเนี่ยฮะ แต่ถ้าเขาอยู่ที่ร่มๆไม่โดนแดดเลยก็จะ สดแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะอย่างสดแบบนี้ นะครับเขาก็มีอ่าหลากหลายสายพันธุ์นะครับ อย่างเช่นพันธุ์นี้นะครับ พันธุ์นี้ใบเขาจะเป็นแนวใบเรียวเรียวแหลมเหมือนหอกนะครับ แล้วก็สีสันเป็นสีเขียว ขอบใบจะเป็นสีชมพูนะครับ อันนี้สวยไปอีกแบบนะครับเนี่ยฮะมาดูลักษณะของ ช่อดอกนะครับ อันนี้คือเมล็ดเขานะครับ ดูนะครับเนี่ย นี่เป็นเมล็ดครับเนี่ย ถ้าแก่แห้งๆก็โรยกับพื้นเดี๋ยวเขาร่วงกับพื้นเขาเป็นไม้ล้มลุกอีกชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่อดอกก็ออกจากจากซอกใบนะครับนะฮะ ซอกใบเขาจะขึ้นสลับ เป็นวงกลมของต้นนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะฮะนะฮะของก้านต้นนะครับ อ้าวมาดูตรงนี้พันธุ์นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ อีกพันธุ์นึงครับ อันนี้จะเป็นสี น้ำตาลเข้มใบเงาวับสวยเลยครับนะฮะ ขึ้นสลับเป็นวงกลมนะครับนะฮะสลับไปสวยงามมากนะครับนะฮะดูฮะเป็นช่อสวยเลยครับ แล้วก็สรรพคุณนะครับของต้นหมากผู้หมากเมียเนี่ยครับเขามีสรรพคุณทางด้านตัวยามากเลยนะครับ สมัยก่อนนะครับ คนโบราณนะครับ เขาได้เอามาทำเป็นยานะครับ ใบสดนะครับก็สามารถนำมา ลดไข้ตัวร้อนได้นะครับ แล้วก็ลดพิษสามารถนำมาต้ม เพื่อแก้โรควัณโรคได้นะครับ ส่วนใบสดก็มาตำละเอียด แล้วก็นำมาพอกแผลสดได้นะครับ สมานแผลให้หายไวๆนะครับ ส่วนความเชื่อของคนโบราณนะครับ ก็มีความเชื่อว่าต้นหมากผู้หมากเมียนะครับ ปลูกแล้วทำให้บ้านเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ มีความสุขความสบายใจ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ ผมแนะนำเลยครับ เพื่อนๆควรนำมาปลูกนะครับ จัดใส่กระถาง ไม่ก็ ปลูก ตามแนวรั้วตามตามแนวกำแพงบ้านก็สวยดีนะครับ เขาขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด และการปักชำปักกิ่งนะครับ และเขาก็สามารถขยายพันธุ์ด้วยวิธีการแยกหน่อนะครับ อันนี้คือเวลามันขึ้นเยอะเกินผมก็ได้ตัดทิ้งไว้อยู่โคนต้นไม้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีความชื้นก็ไม่ได้สนใจว่าจะรอดเพราะเราตัดทิ้งนะครับ แต่ว่านี่ครับ ขนาดตัดทิ้งไปนะครับเนี่ยฮะ นี่อันนี้คือตัดทิ้งไม่ได้ปักชำไม่ได้อะไรครับ เขาก็ลอกงอกรากออกมานะครับเนี่ยฮะวางไว้กับพื้นเนี่ยฮะงอกรากออกมานะครับฮะเห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับ นะ วิธีการปลูกแบบ นั่นก็คือเราก็ตัดตามข้อนะครับ นะตัดชำปุ๊บแล้วก็ปักไปกับพื้นนะครับ แล้วรากเขาก็งอกออกมาเองครับ แต่อันเนี้ยผมตัดแล้วผมก็วางไว้กับพื้นเงี้ยรากมันก็เลยออกมาข้างๆแบบนี้นะครับเนี่ยฮะ เป็นไม้ที่ ลำต้นอุ้มน้ำนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ แล้วผมจะนำไม้ดีๆ ไม้มงคลมาแนะนำเสนอให้เพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ